สวัสดีครับ
สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคนคุยข่าวสุดสัปดาห์ครับพบกับเราสองคนทางช่อง 11 HD ครับ
ครับก็มาพบกันเป็นประจำนะฮะ
ครับ
ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เลยนะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็อยู่กับผมนะฮะก็จะมาเจาะลึกเรื่องราวต่างๆแบบเจาะลึกกันนะครับส่วนวันเสาร์นะฮะก็มาเรียกว่าเก็บตกให้ครบทุกประเด็น
ครับผม ครับ ใช่แล้วมีรีรันวันอาทิตย์อีกเวลาเดียวกันนี้แหละ
อ๋อครับก็คือบ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่ง
เต็มอิ่มเลย ใช่
ช่วงเวลาแบบคือทานข้าวเที่ยงให้อิ่มก่อน
นะครับ
เพราะว่าบางเรื่องนี้ถ้าไม่ทานมาก่อนอาจจะเดี๋ยวทานไม่ลง <laughs> เพราะช่วงนี้ต้องบอกว่าโอ้โหตัวเลข ผู้ติดเชื้อรายใหม่นี่เห็นตัวเลขแล้วตกใจไหม
ครับตกใจอยู่ นะ
นะฮะ
แต่ว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเหตุการณ์ที่เป็นประเด็นหลักๆน่าจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ
ใช่
นะครับที่กรุงเทพมหานครที่โรงงานกิ่งแก้วนะฮะ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับก็ทรงพระราชทานความช่วยเหลือประสบกนิกรที่ได้รับความเดือดร้อนจากกรณีไฟไหม้โรงงานย่านกิ่งแก้วนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระบรมราชโองการเหนือเกล้าเหนือกระหม่อม ดำรัสสั่งให้พระราชทานความช่วยเหลือประสบกนิกร ที่ได้รับความเดือดร้อนกรณีไฟไหม้โรงงานย่านกิ่งแก้วโดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์เร่งช่วยเหลือ มีโรงครัวพระราชทาน 2นะครับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับศพผู้เสียชีวิต ไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์และพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษและสงเคราะห์งานศพผู้เสียชีวิตข้อ3ครับพระราชทานถุงยังชีพพระราชทานอาหารน้ำดื่มเครื่องนุ่งห่มเครื่องนอนในเบื้องต้นเป็นการเร่งด่วนครับ
ครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับให้พลเอกกัมปนาท พรุดิษฐ์องคมนตรีไปประชุมและติดตามสถานการณ์การเกิดเพลิงไหม้บริษัทมิงตี้เคมีคอนจำกัดนะครับในพื้นที่อำเภอบางพลีที่ห้องประชุมโรงเรียนบางพลีราชบำรุงอำเภอบางพลีเสร็จแล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับให้พลเอกกัมปนาท พรุดิษฐ์องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับเชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภค200ถุง ไปมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนะครับในอำเภอบางพลีแล้วก็ตัวแทนหัวหน้าศูนย์อพยพซึ่งเป็นตัวแทนราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนและได้รับผลกระทบจากเหตุไฟไหม้บริษัทมิงตี้เคมิคอนจำกัดนะครับ ถุง พระราชทานเนี่ยนะครับบางส่วนก็มอบไปแล้วตั้งแต่วันที่5กรกฎาคมจนถึงตอนนี้ก็ 1,992 ถุงก็คือจำนวนประชาชนนะฮะที่ไปอยู่ที่ศูนย์อพยพนั่นเองนะครับแล้วก็มีการมอบเงินสงเคราะห์แก่ศพนะฮะแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิต1รายที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนบางพลีราชบำรุงด้วยนะครับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นแล้วก็เป็นขวัญกำลังใจให้กับผู้ประสบภัย
ครับ
การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลาบปลื้มปิติแก่ราษฎรและต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นครับ
ในโอกาสนี้ครับองคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ราษฎรจิตอาสาดับเพลิงตลอดจนหน่วยงานส่วนต่างๆได้รับทราบในการนี้ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโรงครัวพระราชทานเพื่อปรุงอาหารสุกใหม่ถูกสุขลักษณะอนามัยพระราชทานแก่ราษฎรที่มาพักที่ศูนย์อพยพและเจ้าหน้าที่ที่หน่วยงานต่างๆที่มาปฏิบัติหน้าที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนทั้งนี้องคมนตรีได้ลงพื้นที่ณศูนย์อพยพวัดบางพลีใหญ่กลางและศูนย์อพยพโรงเรียนเตรียมปัญญานุสรณ์อำเภอบางพลีซึ่งจัดเป็นที่พักอาศัยชั่วคราวโดยได้มอบถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคแก่ตัวแทนประชาชนที่มาพักที่ศูนย์และเยี่ยมพูดคุยให้กำลังใจแก่ประชาชนให้มีกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไป
ครับก็เรียกว่าได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างเลยนะ
ครับ
มีชาวบ้านได้รับผลกระทบเนี่ยหลายพันคนน่ะ
ถูกต้องเลย
โอ้โหนะฮะ
โอ้โหเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็เป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆนะฮะ
ใช่ คือมันก็โหเรียกว่าสองเด้งอะว่างั้นเถอะชาวบ้านในพื้นที่นะหนึ่งก็คือเจอโควิดแล้วด้วยนะ
ใช่ใช่ ครับ
แล้วก็มาเจอเหตุไฟไหม้อีก
ใช่
แล้วก็คือมันระเบิดด้วยว่างั้นเถอะนะมันก็เลยมีแรงอัดไปยังบ้านเรือนประชาชน
เสียหายไปหมดเลย
ใช่แล้วก็บางคนเขาบอกว่าออกมาก่อนนะแต่ทำไงได้ประตูหน้าต่างหลังคาไม่มีแล้ว
โอ้ใช่บ้านเหมือนกับล็อกไว้ก็ไม่มีประโยชน์อะ
ใช่กลัวขโมยกระโจนอีกไม่ยอมออกไปอีก
ครับ
นี่แหละฮะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับคุณรัชดาธนาดิเรกครับ รองโฆษกรัฐบาลครับก็บอกว่าขณะนี้ทุกส่วนราชการเร่งให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุไฟไหม้โรงงานผลิตเม็ดโฟมและพลาสติกที่จังหวัดสมุทรปราการ ทั้งพนักงานโรงงานประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณโดยรอบนะครับโดยเฉพาะผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บนี่แหละนะครับ เบื้องต้นฮะสำนักงานประกันสังคมของกระทรวงแรงงานเนี่ยก็เร่งตรวจสถานะผู้ประกันตนทั้งม.33 38 39 และก็40นะครับให้เขารับการรักษาตามสิทธิประโยชน์และสิทธิอื่นที่พึงได้เช่นค่าทดแทนกรณีหยุดพักรักษาตัว 70% ของค่าจ้าง รวมถึงกรณีสูญเสียสมรรถภาพในการทำงานก็จะได้รับค่าชดเชยอีก 70% ของค่าจ้างรายเดือนสูงสุดถึง10 ปีเลยนะฮะ
อืม
สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนองค์การมหาชนโดยกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็เตรียมจัดสรรเงินช่วยเหลือประชาชนสำหรับการย้ายบ้านชั่วคราวเนื่องจากว่าไม่สามารถพักอาศัยอยู่ที่บ้านได้ก็อย่างที่บอกครับหลังคาไม่มีนะครับประตูหน้าต่างไม่เหลือเนี่ยก็ค่าขนย้ายเนี่ยประมาณครอบครัวละ
ครับ ครับ
18,000 บาทครับ
ครับนอกจากนี้การเคหะแห่งชาติครับก็จัดหาโรงแรมห้องพักราคาถูกสำหรับผู้ที่ต้องการที่อยู่อาศัยเร่งด่วน แต่หากไม่สามารถจ่ายค่าใช้จ่ายได้จะเร่งจัดสรรห้องพักเพื่อให้ความช่วยเหลือต่อไป ด้านกระทรวงศึกษาธิการครับก็จัดหาที่พักให้ครูบุคลากรและครอบครัวของโรงเรียนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ สำหรับด้านการประกันภัยนะครับตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลการทำประกันภัยของผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บ จากทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลยเพื่อให้ความช่วยเหลือเยียวยาอย่างเร่งด่วนนะครับอาทิการจ่ายสินไหมทดแทนส่วนรายที่ยังไม่ได้ทำประกันภัยก็จะรับการชดเชยจากประกันภัยของโรงงานด้วยวงเงินประกันภัย 20 ล้านบาทครับ
ครับนอกจากนี้นะครับจังหวัดสมุทรปราการและก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็จะดำเนินการนะฮะในการสำรวจความเสียหายเพื่อเยียวยาประชาชนตามหลักเกณฑ์คือเขามีหลักเกณฑ์อยู่ละนะครับว่าเสียหายขนาดนี้หรือแม้แต่เรื่องทุพพลภาพอะไรต่างๆนะก็จะมีมาตรการมีนะครับเงื่อนไขในการชดเชยอยู่นะครับนี่แหละฮะภาครัฐก็
ครับ ใช่ใช่ อืม ครับ
กำลังระดมความช่วยเหลือครับท่านผู้ชมครับแม้ว่าสถานการณ์ตอนนี้เรื่องของโรงงานคลี่คลายแล้วล่ะนะทั้งเรื่องของไฟทั้งเรื่องของสภาพอากาศแต่ตอนนี้สำคัญคือเรื่องการเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบนี่แหละแล้วก็ถือว่า
ครับผม
น่าจะเป็นอุทาหรณ์นะสำหรับพื้นที่อื่นๆที่มีโรงงานเนี่ยไปตั้งอยู่ในชุมชน
อืม เขตชุมชนครับ
คือไม่รู้แหละว่าใครเกิดก่อนใครนะแต่สำคัญคือพอไปตั้งอยู่แล้วแล้วมีชุมชนโดยรอบเนี่ยโอ้โหมันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยอันตราย
อืมอืม ใช่ครับ ถัดไปครับมาดูมติครม.ครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับประเด็นแรกครับ
ครับ
ในเรื่องของวัคซีนโควิด -19 นะฮะโดยคณะรัฐมนตรีนะครับมีมติเห็นชอบโครงการจัดหาวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อโควิด -19 โดยอนุมัติจัดซื้อวัคซีนเพิ่มเติมดังนี้นะครับ อันดับแรกคือวัคซีนชิโนแวคครับ 10.9 ล้านโดสครับที่วงเงิน 6,000 กว่าล้านบาทตามข้อเสนอของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข แล้วข้อที่2นะครับวัคซีนไฟเซอร์ครับ 20 ล้านโดสเป็นวัคซีนหลักฉีดฟรีให้กับประชาชนโดยกระทรวงสาธารณสุขมอบหมายให้อธิบดีกรมควบคุมโรคดำเนินการและนำข้อสังเกตของอัยการสูงสุดไปจัดทำรายละเอียดในการเจรจาจัดหาจำนวน 20 ล้านโดสแต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดในสัญญาได้นะครับรวมถึงการรับมอบวัคซีนไฟเซอร์ที่รัฐบาลสหรัฐอเมริกาบริจาคให้ไทยอีกจำนวน 1.5 ล้านโดสซึ่งจะจัดส่งให้ไทยภายในปีนี้ครับ
ครับตรงนี้ต้องเน้นย้ำกับท่านผู้ชมนะครับว่า วัคซีนไฟเซอร์ที่หลายคนอยาก จะฉีด
ครับ
นะครับชนิด mRNA นั้นคือเหมือนโมเดอร์นาล่ะแต่ข้อแตกต่างโมเดอร์นาเนี่ยเป็นวัคซีนทางเลือกนะ
ครับ
ใครอยากจะฉีดต้องเสียสตุ้งสตังค์แต่ว่าไฟเซอร์เนี่ยจากข้อมูลที่คุณออฟบอกเมื่อสักครู่ว่าเป็นวัคซีนหลัก
อืม
ประชาชนฉีดฟรีนะ
ใช่ตัวนี้ฟรี
ตรงนี้สำคัญทีเดียวนะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับวัคซีนไฟเซอร์ 20 ล้านโดสเนี่ยซึ่งก็มีหลายฝ่ายบอกว่าเอ๊ะ ขั้นตอนทำไมมันเนิ่นนานเชิญ
อืม
ช้าหรือเปล่าว่างั้นเถอะนะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนนะครับจริงๆแล้วก่อนเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยกรมควบคุมโรคเนี่ยก็ได้ติดต่อหารือกับไฟเซอร์ไปแล้วล่ะนะครับแล้วก็
ครับ อืม
16 เมษายนเนี่ยศบคก็มีมติให้จัดหาวัคซีน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเอาสรุปเลยคือเดือนเมษายนเนี่ยทั้งสองฝ่ายคือต้องเป็นรัฐต่อรัฐนะ G2G นะครับก็คือรัฐบาลไทยกับไฟเซอร์เนี่ยก็ลงนามสัญญาแต่สิ่งสำคัญก็คือในสัญญาเนี่ยเขาบอกห้ามเปิดเผยกับบุคคลที่3ไง
อืม อ
หลายคนเลยยังไม่ทราบว่าจริงๆภาครัฐเขาเดินหน้าไปแล้วล่ะ
มีการคุยแล้ว
แต่เขาไม่มาประกาศเอาว่างั้นเถอะนะครับ
ครับ
หลังจากนั้นครับกรมควบคุมโรคก็ส่งร่างนะข้อตกลงผูกพันเนี่ยให้อัยการสูงสุดพิจารณาว่ามันผิดกฎหมายไหมเราเสียเปรียบหรือเปล่าอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นหน้าที่เวลาที่มีการทำสัญญาระหว่างประเทศอยู่แล้วว่างั้นเถอะนะครับหลังจากนั้นฮะก็ทางเราก็ส่งนะสัญญาให้ทางไฟเซอร์เนี่ยพิจารณาตรวจสอบนะครับเนี่ยอัยการสูงสุดก็แจ้งผลพิจารณาร่วมกันต่างๆแล้วก็ลงนามเมื่อ
ครับ
10 มิถุนายนที่ผ่านมานี่เองนะครับหลังจากนั้นฮะก็มีการขอขึ้นทะเบียนกับอย.ของไฟเซอร์นะครับอาจจะมองเอ๊ะทำไมมาขึ้นหลังจากชาวบ้านเขานี่แหละฮะมันดูไปตามขั้นตอนว่างั้นเถอะนะครับอย.ก็ขึ้นทะเบียนไฟเซอร์นะครับ24
อืม ครับ อ่าอ่า ครับ
มิถุนายนหลังจากนั้นก็ถัดจากอีก 2 วันพออย.รับรองนะฮะไฟเซอร์ก็ส่งเอกสารสัญญาเกี่ยวกับการส่งมอบต่างๆมานะครับแล้วก็อัยการสูงสุดก็ตรวจสอบนะครับและส่งข้อมูลให้กับกรมควบคุมโรค 6 กรกฎาคมที่ผ่านมาครม.เลยมีมติจัดซื้อวัคซีนไฟเซอร์ก็เป็นไปตามขั้นตามตอนนะฮะเมษาพฤษภามิถุนานะกรกฎาก็ใช้เวลาประมาณ
อืม ครับ
3 เดือนนิดๆนะตั้งแต่เจรจาครั้งแรกเลย
อืม ครับ
จนถึงเรียกว่าตรวจสอบเรื่องสัญญาคือตรวจสอบแล้วส่งไปไฟเซอร์ดูต่างๆแล้วก็สุดท้ายนะฮะขึ้นอย.เรียบร้อยแล้วก็พิจารณาสั่งซื้อนะครับนี่
ครับ นอกจากนี้ครับในตัวที่3วัคซีนที่จัดซื้อเพิ่มนะมีชิโนแวคไฟเซอร์นะครับแล้วก็มี โมเดอร์นาครับโมเดอร์นาเนี่ย
ครับ
5-9 ล้านโดสครับเป็นวัคซีนทางเลือกซึ่งประชาชนต้องซื้อกับเอกชนนะครับโดยกระทรวงสาธารณสุขนั้นจะให้องค์การเภสัชกรรมเป็นตัวกลางในการหานะครับและนำเข้าภายในไตรมาส 4 หรือว่าประมาณเดือนตุลาคมนะครับปีนี้ การทำสัญญาสั่งซื้อวัคซีนโมเดอร์นาครับเอกชนต้องแจ้งความประสงค์นะครับจำนวนการ จองรวมถึงชำระเงินล่วงหน้านะครับซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลจากโรงพยาบาลเอกชนกว่า 300 แห่งทั่วประเทศนะครับซึ่งล่าสุดก็พบว่ามีความต้องการกว่า 9 ล้านโดสคาดว่าเบื้องต้นจะจัดหาได้ราว 5 ล้านโดสโดยในไตรมาสที่ 4 ครับคือช่วงระหว่างเดือนตุลาถึงธันวาคม 64 นี้นะครับ
ครับ
จะสามารถจัดส่งให้ได้ก่อน 4 ล้านโดสแล้วก็อีก 1 ล้านโดสเนี่ยน่าจะเป็นในช่วงของต้นปีหน้านั่นคือมกราถึงมีนานะครับคาดว่าภายในสัปดาห์แรกของเดือนสิงหาคมนี้ครับองค์การเภสัชกรรมจะได้หารือกับทางบริษัทซิลิกเพื่อนำเข้าวัคซีนโมเดอร์นาต่อไป
ครับ
ส่วนจังหวัดอื่นๆนะครับ
ครับคือ
ที่มีการวางแผนกันไว้นะครับก็ถือว่ามีการเตรียมความพร้อมอย่าง
ฮะ
เต็มที่นะ
ครับ
แล้วขั้นตอนในการจัดซื้อโมเดอร์นาก็มีเหมือนกันใช่ไหมตรงนี้
ใช่ครับคือต้องบอกงี้ครับว่าในช่วงสัปดาห์2สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย นะครับโรงพยาบาลเอกชนต่างๆเนี่ยเปิดให้จองโมเดอร์นาเนี่ยเปิดแป๊บเดียว
ครับ
บางที่นี่เปิดไม่ถึง5 นาที
ครับ
เรียบวุฒเลย
เต็มเร็วมาก
นะครับนี่แหละฮะก็คืออย่างที่บอกครับว่าโมเดอร์นาเป็นวัคซีนทางเลือกนะครับประชาชนที่จะฉีดโมเดอร์นาก็ต้องมีค่าใช้จ่าย
ครับ
เฉลี่ยแล้วประมาณ 1,500 บาทประมาณเนี้ยเกินบวกลบนิดหน่อย
ครับ
นะครับต้นทุนอยู่ที่ 1,100 บาทนะค่าขนส่งค่า ประกันเรียบร้อยแล้วแต่ว่าจะมีค่าบริการของแต่ละโรงพยาบาลเอกชนเท่านั้นเองนะครับส่วนขั้นตอนนะฮะ คือในส่วนโมเดอร์นาเนี่ยจริงๆเริ่มก่อนไฟเซอร์นะเพราะว่า
อ๋อ
ตั้งแต่ 25 กุมภาพันธ์และองค์การเภสัชกรรมก็เริ่มส่งหนังสือไปยังโมเดอร์นาแล้วเพื่อสั่งจองก่อนตอนนั้น
ครับ
5 ล้านโดสถูกไหมฮะตั้งแต่กุมภาคือภาครัฐนี่เขาเริ่มวางแผนตั้งแต่นู้นแล้วว่างั้นเถอะแต่ว่าเขาไม่ได้มาประกาศเท่านั้นเอง
ครับ อืม ครับ
หลังจากนั้น 28 กุมภาครับหลังจาก 3 วันที่ส่งเอกสารไปเนี่ยนะครับทางโมเดอร์นาก็ตอบรับความต้องการซื้อของเราเนี่ยแล้วก็เขาก็แจ้งมาว่าแต่ว่าตอนนี้นะความต้องการโมเดอร์นานี่สูงมาก ในโลกนี่สูงมากเลยทีเดียวนะครับแต่เราก็ยังประสานครับเงียบหายไปประมาณเดือนเศษๆนะ
อืม
1 เมษายนองค์การเภสัชกรรมก็สอบถามโมเดอร์นาอีกว่าได้มีการตั้งบริษัทผู้นำเข้าหรือเปล่าว่างั้นเถอะนะครับ
ครับ
2 เมษายนโมเดอร์นาบอกว่าอยู่ระหว่างการเจรจากับบริษัทซิลิกแต่เพียงผู้เดียวสุดท้ายคือซิลิกนี่แหละที่จะเป็นตัวกลาง
อืม ครับ เป็นตัวกลาง
กับองค์การเภสัชกรรมนะครับแล้วก็ 15 พฤษภาคมบริษัทซิลิกฟาร์มาก็แถลงว่าตอนนี้การจัดซื้อวัคซีนโมเดอร์นาต้องจัดซื้อผ่านตัวแทนภาครัฐก็คือองค์การเภสัชกรรมนี่นะฮะเพราะฉะนั้น 6 กรกฎาคมก็เลยมีมติโดยครม.ให้มีการจัดซื้อผ่านองค์การเภสัชกรรมซึ่งเป็นตัวกลางเพราะว่า
อืม ครับ อืม
จะให้โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยไปประสานกับซิลิกฟาร์มาก็คงไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ให้องค์การเภสัชกรรมในฐานะตัวแทนภาครัฐแล้วก็องค์การเภสัชกรรมเนี่ยก็จัดซื้อตามนี่นะฮะตามยอดจองของโรงพยาบาลเอกชน
ใช่ ตามยอดจอง ครับ
เพียงแต่ว่าเบื้องต้นนี่คุยกันไว้5 ล้านแต่ตอนนี้ความต้องการ9
อืม
ล้านแล้วนะ
9 ล้านกว่าแล้ว
<laughs> เยอะมากเลยทีเดียวครับ
ครับ นอกจากนี้นะครับในการฉีดวัคซีนครับเขาก็บอกว่าจะเน้นหนักในเรื่องของการฉีดวัคซีนให้กับผู้สูงอายุและผู้เสี่ยงป่วยรุนแรงทั้ง 7 กลุ่มโรคเรื้อรังก่อนนะครับ
ครับ
ก็มีการปรับแนวทางการฉีดนะครับโดยเน้นระดมฉีดวัคซีนให้ผู้สูงอายุและผู้ที่เสี่ยงป่วยรุนแรงทั้งจุดฉีดในโรงพยาบาลนอกสถานที่และบริการเคลื่อนที่โดยแบ่งกลุ่มเป็นประมาณนี้นะครับ
ครับ
ก็คือกรุงเทพครับ 1.8 ล้านโดสนะครับฉีดให้ได้ 70%ภายใน 2 สัปดาห์นะครับปริมณฑลฉีดภายในเดือนกรกฎาคม 2564 จังหวัดอื่นๆครับอีกประมาณ 17.85 ล้านโดสจะฉีดภายในเดือนสิงหาคม 2564 นะครับนอกจากนี้จะใช้วัคซีนช่วยควบคุมการระบาดโดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยงระบาดวงกว้างโดยจะฉีดกลุ่มเป้าหมายตามนี้นะครับก็คือกลุ่มที่ 1 คือกลุ่มอยู่ในพื้นที่ที่มีโอกาสระบาดรุนแรงวงกว้าง ร่วมกับชุมชนโดยรอบนะครับแล้วก็ข้อที่2คือกลุ่มที่เสี่ยงติดเชื้อสูงและข้อสุดท้ายครับกลุ่มที่มีโอกาสแพร่กระจายเชื้อสูงครับอันนี้เป็นแนวทางในการที่จะบริหารจัดการวัคซีนให้รวดเร็วที่สุดในระยะต่อไป
ครับคือตรงนี้ผมอยากจะเน้นย้ำนิดนึงนะว่าในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยซึ่งจะเป็นกลุ่มแรกนะคนกลุ่มแรกเลยนะคุณออฟที่ว่าจะได้รับการฉีดวัคซีนมีประมาณ12
ครับ กลุ่มแรกที่ควร
ล้านคนเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่ามาฉีดไม่ถึง 10% ประมาณล้านคนนิดๆเอง
อืม
เพราะอะไรฮะเพราะว่าผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่าอยู่ได้ไม่นานแล้วยังไงก็อยู่ได้ไม่นานไม่อยากไปฉีดเดี๋ยวเกิดมีผลกระทบต่างๆเลยไม่ฉีด
โอ้ไม่ไปดีกว่า อืม ครับ
ตัวเลขเลยน้อยกลุ่มผู้ป่วยเจ็บโรคเรื้อรังก็เช่นเดียวกันครับจากข้อมูลเนี่ยบอกว่ามีประมาณ5ล้านคนเศษก็มาฉีดประมาณล้านคนเอง
อืม
นะประมาณ 20% เพราะฉะนั้นตัวเลขการฉีดน้อยมากนะก็ต้องวอนนะฮะลูกๆหลานๆนี่แหละ
ครับ
ต้องไปบอกว่าไปฉีดเถอะในยุคแบบนี้นะฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเวลากลุ่มผู้สูงอายุผู้ป่วยเนี่ยรับเชื้อโควิดเข้าไปเนี่ยมีโอกาสที่อาการมันจะรุนแรงไง
ใช่
มันจะป่วยหนัก
เนี่ยผมการันตีคนหนึ่งผมป่วยเป็นโรคไตอยู่นะไตวายเรื้อรังระยะ5แล้ว
ครับ ครับ
นะครับก็ไปฉีดผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นก็มีไข้เล็กๆน้อยๆนั่นเองไม่เยอะครับ 3-4 วันก็หาย
ใช่ นะครับ ฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะฮะผู้เฒ่าผู้แก่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายไปฉีดซะก่อนเพราะถ้าเกิดท่านไม่ฉีดเนี่ยเป้าภาครัฐที่จะตั้งไว้ว่าตุลาคมต้องฉีดได้50ล้านโดสมันไม่ถึงนะ
อืม ครับ ใช่
เพราะว่าผู้สูงอายุก็กันไว้12ล้านโดสอะนะฮะแต่มาฉีดแค่ประมาณล้านคนเองน้อยมากนะครับไปต่อครับเกี่ยวกับเรื่องของการฉีดวัคซีนเนี่ยหลายคนก็พูดถึงเข็ม
ครับ อืม ครับ เข็ม3
3จริงๆเข็ม1ยังฉีดไม่ครบนะ
<laughs> ไปเข็ม3แล้ว <laughs> ครับ
นี่มองข้ามช็อตเหลือเกินนะฮะศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์อุดมคชินทร์ครับที่ปรึกษาศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 หรือศบคแล้วกันนะฮะก็แถลงครับว่าที่ปรึกษาด้านสาธารณสุขของศบคเนี่ยนะครับซึ่งมีศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณนายแพทย์ปิยสกลสกลสัตยธรเป็นประธาน ก็มีมติครับว่าจะให้กลุ่มบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยนะครับจะได้รับวัคซีนเข็มที่3เพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันหรือเขาเรียกว่า booster dose เลย
อืม
เป็นกลุ่มแรกด้วยนะครับโดยคนกลุ่มนี้มีประมาณ 700,000 คน
ครับ
นะครับซึ่งตอนนี้เขาบอกว่าคนกลุ่มนี้บางส่วนได้รับซีโนแวคครบ2เข็มมาแล้ว 3-4 เดือนแล้วเพราะฉะนั้นก็จะให้
อืม
booster dose ได้นะครับในวัคซีนที่ต่างชนิดกัน
ครับ
เบื้องต้นนี่ตอนแรกคือตั้งเป้าว่าจะเป็นไฟเซอร์
อืม
เป็นชนิด mRNA ก่อนนะแต่ถ้าไฟเซอร์มาไม่ทันเนี่ยแอสตราเซเนกาก็เอาเพราะว่าแอสตราเซเนกาก็เป็นเชื้อเป็น
ครับ อืมเอามาก่อน ครับ
นะซีโนแวคเป็นเชื้อตายเพราะฉะนั้นก็จะฉีดให้โดยเร็วที่สุดนี่นะครับ
อืม เป็นความเคลื่อนไหวในเรื่องของวัคซีนนะครับ นอกจากนี้นะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีในเรื่องของการ เปิดศูนย์ฉีดวัคซีนผู้ประกันตนมาตรา
ครับ
33 นะครับ ใน 4 จังหวัดโดยเริ่มมาแล้วในช่วงวันที่ 8 กรกฎาคมเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเป็นข่าวดีของผู้ประกันตนนะครับม.33 ใน 4 จังหวัดเศรษฐกิจก็คือชลบุรีระยองสมุทรปราการและฉะเชิงเทราครับ โดยเมื่อตั้งแต่วันที่ 8 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับผู้ที่ลงทะเบียนผ่านระบบ e-service กับสำนักงานประกันสังคมก็ให้ไป เข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ที่ทางรัฐบาลจัดสรรได้เลยนะครับหลังจากที่ดำเนินการฉีดให้กับผู้ประกันตนม.33 ในพื้นที่แดงเข้มไปเรียบร้อยแล้วก็คือกรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีไปแล้วในช่วงมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยก็ฉีดไปกว่า 400,000 คนนะครับ ทางนี้จุดให้บริการฉีดวัคซีนผู้ประกันตนม.33 จะมีเพิ่มเติมในจังหวัดชลบุรีระยองสมุทรปราการและก็จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับประกอบไปด้วยที่ชลบุรีครับไปที่นิคมอมตะซิตี้ชลบุรีเลยเซ็นทรัลพลาซ่าชลบุรีก็ได้แปซิฟิกพาร์คศรีราชาแล้วก็เซ็นทรัลมารีนาพัทยาครับ
ครับส่วนที่ระยองครับก็ที่สวนอุตสาหกรรมสยามอีสเทิร์นอินดัสเทรียลพาร์คปลวกแดงนะครับแล้วก็บริษัท SCG Chemical ไทยจำกัด ฉะเชิงเทราครับบริษัทเดลต้าอิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทยนะครับสมุทรปราการก็ที่บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด หอประชุมที่ว่าการอำเภอพระสมุทรเจดีย์บริษัทต่อยอดเฟรชประเทศไทยจำกัดแล้วก็หอชมเมืองสมุทรปราการ สอบถามข้อมูลนะครับได้ที่สายด่วนประกันสังคม1506เขาบอกว่าตลอด 24 ชั่วโมงเลย
ครับ walk in ไปเลย
นะฮะโทรไปสอบถามข้อมูลดีกว่านะครับ
นะช่วงนี้ นะครับ
นอกจากนี้ครับนี่ฮะก็เป็นการต่อยอดคือจริงๆแล้วมาตรการนี้เขาประกาศมาแล้วล่ะแต่ว่าสุดท้ายครม.ก็มีมติเห็นชอบนะครับเรื่องของการเยียวยานายจ้างลูกจ้างตามมาตรา
ครับ
33 ที่ได้รับผลกระทบ จากการยกระดับพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดก็คือสีแดงเข้ม
อืม
นะที่ประกาศไป 10 จังหวัดแต่จะมี 6 จังหวัดที่อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑล
ครับ
นนทบุรี นครปฐมปทุมธานีสมุทรปราการสมุทรสาครและกรุงเทพ
ครับ
6 จังหวัดงบประมาณประมาณ
อืม
2,500 ล้านบาทเศษๆนะครับกิจการที่ครอบคลุมคือมีกิจการก่อสร้างกิจการที่พักแรมกิจการศิลปะบันเทิงพวกนักร้องนักดนตรีนะครับแล้วก็กิจกรรมบริการอื่นๆ
อืม ครับ
ไอ้กิจกรรมบริการอื่นข้อสุดท้ายเนี่ย ครอบคลุมเกือบหมดอะ
ครับ <chuckles> ทั้งหมดเลย
ว่างั้นเถอะ ขอให้เป็นงานบริการว่างั้นเถอะนะฮะรูปแบบนะฮะก็คือถ้าเป็นกลุ่มแรงงานที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา
<chuckles> ครับ
33 นะฮะสัญชาติไทย ก้อนแรกก่อนเลยก็คือรับไปเลย 2,000 อันนี้ชัดเจนนะฮะแล้วก็เพิ่มเติมก็คือจะได้รับวงเงินนะครับ
ครับ ชัดเจน
50% ของค่าจ้างเดือนนั้นแต่ว่าไม่เกิน
อืม
7,500บาทเอาอย่างนี้แล้วกันนะฮะนี่ตลอดระยะเวลาที่มีการสั่งปิดคือเขาบอกว่า
ครับ
จะไม่เกิน 90 วันคือ 3 เดือนนะว่างั้นเถอะแต่ก็ไม่แน่นะ
ครับ อือฮึ
<laughs> ดูสกลดีนะครับ
<chuckles> ครับ
ส่วนผู้ประกอบการหรือว่านายจ้างก็จะได้รับการช่วยเหลือตามจำนวนลูกจ้างนะครับหัวละ 3,000 บาทแต่ไม่เกิน
ครับ
200 คนนะครับตรงนี้อยากทำความเข้าใจบางคนสอบถามว่าโอ้ทำไมช่วยขนาดนี้พวกเขาจะได้มีเงินไปต่อยอดไงสมมติว่าเขามีลูกจ้างอยู่100
อืม อา ใช่
คนน่ะ ถ้าเกิดไม่ช่วยอย่างนี้ก็อาจจะต้องปิดกิจการเลยนะแต่นี่บอกเอ้ยช่วยไปก่อนแล้วก็เอาไปก่อนคนละ
ใช่ถูกต้องครับ
3,000 น่ะช่วยเหลือกันว่างั้นเถอะนะครับส่วนผู้ประกอบการหรือนายจ้างที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมนะครับผู้ประกอบการที่มีลูกจ้าง
อืมอืม
ก็ให้รีบนะไปขึ้นทะเบียนประกันสังคมซะภายในเดือนกรกฎาคมก็จะได้ช่วยเหลือเช่นเดียวกันนะฮะหัวละ
ไปลงทะเบียน ครับ
3,000 ไม่เกิน 200 คนและลูกจ้างก็จะได้รับวงเงิน 2,000 บาทแต่ว่า 50% ของค่าจ้างไม่ได้นะ
อืม ครับ
เพราะว่าที่ผ่านมาท่านไม่เคย มีการจ่ายสมทบ
จ่ายเงินไว้ก่อนใช่ไม่จ่ายสมทบไว้
เข้าสู่ กองทุนประกันสังคมส่วนกรณีที่ไม่มีลูกจ้างอันนี้ชัดเจนก็คือเข้าสู่โครงการคนละครึ่งก็จะมีวงเงินให้ถุงเงินเนี่ย
อือฮึ ครับ
3,000 บาทนี่นะครับส่วนผู้ประกอบการในหมวดร้านอาหารเครื่องดื่มที่โครงการคนละครึ่งนะฮะที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับสำนักงานประกันสังคมเนื่องจากไม่มีลูกจ้างอย่างที่บอกฮะก็ได้รับวงเงินไป
ครับ
3,000 บาทครับ
มาดูหลักเกณฑ์นะครับแล้วก็เงื่อนไขในการเข้าร่วมโครงการนะครับ ข้อ1ครับคือนายจ้างที่อยู่ในฐานข้อมูลประกันสังคมนะครับตั้งแต่วันที่ 28 มิถุนายน 64 เป็นต้นไปหรือว่านายจ้างที่ขึ้นทะเบียนใหม่ตั้งแต่วันที่ 2 มิถุนายนถึง 30 กรกฎาคม 64 จะมีอยู่ประมาณ 40,000 กว่ารายนะครับจะได้รับเงินเยียวยา 3,000 บาทอย่างที่คุณตั้มว่านะครับ โดยไม่เกิน 200 คนต่อแห่งส่วนลูกจ้างผู้ประกันตนมาตรา 33 จำนวน 600,000 กว่าคนเนี่ยนะครับจะได้รับเงินเยียวยา 2,000 บาทต่อคนถ้าผู้ประกันตนทำงานกับนายจ้างมามากกว่า 1 ปีนะครับและให้มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาเนี่ยเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น วิธีจ่ายเงินเยียวยานะครับจ่ายอย่างไรครับบุคคลธรรมดาผู้ประกันตนม.33 จะโอนผ่านบัญชีพร้อมเพย์เลยที่ผูกกับบัญชีพร้อมเพย์ประชาชนเลขบัตรประชาชนเอาไว้นะครับกรณีส่วนนายจ้างที่เป็นนิติบุคคลสำนักงานประกันสังคมก็จะโอนเข้าบัญชีเงินฝากตามที่นายจ้างแสดงหรือตามวิธีการอื่นๆที่กระทรวงแรงงานกำหนดถามว่าโอนเมื่อไหร่โอนวันที่ 23 กรกฎาคมนี้นะครับและจะโอนซ้ำทุกสัปดาห์สัปดาห์ละ 1 ครั้งนะครับนอกจากนี้ที่ประชุมครม.ครับได้มอบหมายให้สำนักงานประกันสังคมดำเนินการก็คือให้เร่งลงทะเบียนนายจ้างและให้กรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานนั้นไปตรวจสอบความเป็นนายจ้างลูกจ้างนะครับที่ขึ้นทะเบียนประกันสังคมรายใหม่เลยในช่วงวันที่ 29 มิถุนายนถึง 30 กรกฎาคมนะครับเพื่อยืนยันว่ามีการประกอบธุรกิจและการจ้างงานเนี่ยตามจำนวนที่แจ้งขึ้นทะเบียนประกันสังคมไว้จริงแล้วก็ให้ประชาสัมพันธ์นายจ้างรายใหม่ครับลงทะเบียนเข้าสู่ระบบประกันสังคมให้มากขึ้นด้วยนะครับ
วันนี้เวลาเหลือน้อยจริงนะไปต่อกันเลยแล้วกันนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของสินเชื่ออิ่มอกอิ่มใจ
อันนี้ก็เป็นเรื่องการเยียวยา ครับ สินเชื่ออิ่มใจ
ผมเติมให้จริงๆอิ่มใจเฉยๆครับแหมฟังชื่อแล้วน่าไปใช้บริการมากนะ
ครับ
นี่เป็นมาตรการในการช่วยเหลือผู้ประกอบการครับของภาครัฐผ่านธนาคารออมสินเอาง่ายๆเลยนะฮะแหมเวลาเหลือน้อยครับก็คือวงเงินสูงสุดนะครับไม่เกิน
ครับ
100,000 บาทต่อรายที่สำคัญก็คือคลีนโลนก็คือไม่ต้องมีผู้ค้ำประกัน
อืม
ไม่ต้องมีหลักประกันว่างั้นเถอะนะครับดอกเบี้ยนี่ต่ำมากฮะร้อยละ
ครับ
3.99 ต่อปีเฉลี่ยคือสมมติกู้ไป100,000ก็ดอกเบี้ยปีละ
อื ม
4,000 เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ระยะกู้ไม่เกิน
ครับ โอ้โห
5 ปีแต่ที่สำคัญคือปลอดทั้งเงินต้นและดอกเบี้ย 6 งวดแรกครึ่งปีแรก
เออ
ถ้าสถานการณ์เป็นอย่างนี้คือ6 เดือนแรกแต่ถ้าสถานการณ์ยังรุนแรงแบบนี้ไปนี่
ปีหนึ่งเลย
ยังขยายได้อีกตรงนี้ยังขยายได้อีกนะฮะท่านผู้ชมครับใครสนใจนะฮะก็สามารถที่จะไปยื่นคำขอสินเชื่อได้จนถึงวันที่
อืม
31 ธันวาคมนี้นะครับที่นะครับธนาคารออมสินนะครับสำหรับคุณสมบัติก็คือต้องเป็นร้านอาหารนะฮะผู้ประกอบการร้านอาหารเครื่องดื่มร้านอาหารในห้างสรรพสินค้าร้านอาหารที่มีอยู่ในตึกแถวอาคารพาณิชย์ภัตตาคารต่างๆพูดง่ายๆไม่นับหาบเร่แผงลอยหาบเร่แผงลอยไม่ได้ต้องเป็นร้านอาหารที่
ครับ อืม อืมใช่ครับ
มีหน้าร้านชัดเจนอะว่างั้นเถอะเอางี้เลยนะครับ
ใช่ แต่สำหรับหาบเร่แผงลอยเขามีอีกนะมีอีกมาตรการหนึ่ง
ใช่ใช่
นะครับโดยถ้าเป็นหาบเร่แผงลอยรถเข็นนะครับสามารถเข้าร่วมมาตรการสินเชื่อผ่อนปรนของรัฐที่มีอยู่นะครับเช่นมาตรการสินเชื่อสู้ภัยโควิด
ครับ
-19 โดยธนาคารออมสินสนับสนุน สินเชื่อตรงนี้นะครับรายละ 10,000 บาทนะครับต่อรายดอกเบี้ยก็
อืม
0.35 ต่อเดือนอุ้ย
โอ้โห
น้อยนะ
สุดๆสุดๆ <laughs>
0.35 บาท นะครับ กู้ก็3ปีเลยปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ยนะครับ6เดือนแรกเช่นเดียวกัน หรือจะไปสินเชื่อสตรีทฟู้ดก็ได้นะครับออมสินเขามีให้เลือกหลายแบบ
อืม
เลือกกันดูโทรไปสอบถามก่อนก็ได้นะครับ1115นะครับกับทางธนาคารออมสินนะครับ
ครับอ่ะสุดท้ายจริงๆแล้วนะฮะเขาบอกว่ามาตรการนะครับข้อแนะนำนะฮะเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางข้ามจังหวัด
สุดท้าย ก็ตอนนี้อย่างที่เราบอกคือบางคนอาจจะไปกลับบ้านไปกักตัวไง
ครับ อืม
ใช่ไหมกลับภูมิลำเนา
ใช่ใช่ใช่เพราะว่ากรุงเทพหาเตียงไม่ได้ไงนะฮะเขาบอกว่าก่อนอื่นครับให้เตรียมตัวก่อนนะฮะ
ครับ
ประสานสาธารณสุขปลายทางก่อนนะเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัวเท่านั้นต้องเตรียมหน้ากากอนามัยต่างๆให้พร้อมเตรียมยาให้พร้อมเตรียมอาหารและน้ำดื่มให้พร้อมพูดง่ายระหว่างเดินทางอย่าแวะ
อืม ครับ อย่าแวะยิงตรง
ง่ายๆ ใช่ใช่นะครับและระหว่างเดินทางครับสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาหลีกเลี่ยงนะการใช้มือสัมผัสหน้าตาอะไรต่างๆล้างมือบ่อยๆห้ามแวะระหว่างทางให้ตรงไปยังโรงพยาบาลเลยนะครับแล้วก็เขาบอกว่าเปิดหน้าต่างหรือว่าช่องหน้าต่างให้มีการหมุนเวียนของอากาศขับรถก็อาจจะต้องปิดแอร์เปิดกระจกว่างั้นเถอะนะครับแล้วก็สุดท้ายเมื่อถึงจุดหมายปลายทางแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่นะครับที่ได้ประสานไว้เพื่อเข้านะสถานที่จะต้องกักตัวแยกกักตัวเนี่ยอย่างชัดเจน
อืม ครับ ครับ
เอาง่ายๆเลยนะ
อืม
คืออย่าแวะเอาว่างั้นเถอะนะฮะ
ใช่ ก็มันอาจจะมีการเดินทางอีกรอบหนึ่งในช่วงเสาร์อาทิตย์นี้นะครับถ้าจะไปเดินทางไปนู่นไปนี่ก็ต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็ดูแลตัวเองอย่างใกล้ชิด
นะครับ ครับ
การอย่าตกนะครับแล้วคนที่จะไปดูแลตัวเองที่บ้านก็อย่างที่คุณตั้มบอกคือตามนี้เลยสเต็ปตามนี้เลยนะครับ
ใช่ ครับ
ขอให้ทุกคนปลอดภัยด้วยการดูแลตัวเอง
ครับมีสติด้วยนะฮะถ้าเกิดมีมาตรการอื่นเพิ่มขึ้นมาที่จะเกิดวันจันทร์เสาร์อาทิตย์ก็อาจจะมีการ เคลื่อนย้ายกันเยอะเพราะฉะนั้น
ครับ
จำดีๆนะฮะมาตรการเหล่านี้เอาละครับนี่คือข้อมูลข่าวสารที่มาพูดคุยกันนะฮะ
ใช่ ครับผมหมดเวลาครับคนคุยข่าวสุดสัปดาห์ลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ